วณชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่สาม เรื่องการจัดการไฟล์อย่างมีระบบ การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น หนึ่ง โปรแกรม Paint สอง โปรแกรม Microsoft Word สาม โปรแกรม PowerPoint วิธีการเข้าโปรแกรม Paint หนึ่ง ค้นหาสัญลักษณ์นะคะ หรือข้อข้อความ Paint สอง ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรม วิธีที่หนึ่งนะคะ คลิกเมนูไฟล์ สอง คลิกเมนูคำว่า New ค่ะ วิธีที่สอง การใช้คำสั่งบนแป้นคีย์บอร์ด โดยกดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วตามด้วยตัว N ค่ะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint หนึ่ง แถบแสดงชื่อเรื่อง สอง ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงาน สาม แท็บเมนู สี่ แท็บเครื่องมือ ห้า พื้นที่การทำงาน หก มุมย่อขยาย ชุดคำสั่งโปรแกรม Paint วาง ตัด คัดลอก ปรับขนาดภาพ หมุนภาพ กลุ่มเครื่องมือวาดรูป แปรง พู่กัน กลุ่มรูปร่าง กลุ่มปรับขนาดเส้น กลุ่มสี วิธีที่หนึ่ง ในการจัดเก็บไฟล์นะคะ บันทึกแบบ Save As ค่ะ หนึ่ง คลิกเมนูไฟล์ สอง คลิก Save As สาม เลือกชนิดของไฟล์ สี่ เลือกแหล่งเก็บข้อมูล ห้า พิมพ์ชื่อภาพ หก กด Save ค่ะ วิธีที่สองนะคะ แบบบันทึกแบบ Save หนึ่ง คลิกเมนูไฟล์ สอง คลิก Save สาม เลือกแหล่งเก็บข้อมูล สี่ พิมพ์ชื่อภาพ ห้า เลือกชนิดของไฟล์ หก กด Save ค่ะ การเรียกใช้ไฟล์ หนึ่ง คลิกเมนูไฟล์ สอง กด Open สาม เลือกแหล่งเก็บข้อมูล สี่ เลือกไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ ห้า คลิก Open เลือกการเข้าโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ค้นหาสัญลักษณ์เป็นแบบนี้เป็นตัว W นะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ เป็นหรือข้อความนะคะ Microsoft Word นะคะสอง ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรม อ่า ก็จะได้เห็นโปรแกรมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเห็นนะคะว่ามีส่วนประกอบของโปรแกรมนะคะ จะมีแท็บเครื่องมือด่วน อ่า แท็บหัวข้อเรื่อง ปุ่มปรับ ปุ่มควบคุมการทำงาน อ่า แท็บเครื่องมือ อ่า แท็บเมนูแท็บเครื่องมือนะคะ หกก็คือพื้นที่สำหรับ อ่า เอกสาร เจ็ดก็คือ เคอร์เซอร์นะคะ แปดก็คือแท็บสถานะ เก้า ปุ่มเลือกมุมมอง อ่า สิบ มุม อ่า มุมมองย่อขยาย อ่า ต่อไปเป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint อ่ะ หนึ่งคือคลิกค้นหานะคะ สัญลักษณ์เป็นตัว P นะคะ หรือข้อมูล Microsoft PowerPoint อ่า สอง ดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อทำการเปิดโปรแกรม อ่ะ ต่อไปก็จะเห็นนะคะว่าหน้าตาของโปรแกรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนประกอบล่ะค่ะ อ่า มีหนึ่งแท็บเครื่องมือด่วน อ่า แท็บหัวเรื่องนะคะ สามก็คือปุ่ม อ่า ควบคุมการทำงาน สี่ แท็บเครื่องมือ แท็บเมนูนะคะ ห้าก็คือแท็บเครื่องมือ หก แท็บนำทางนะคะ เจ็ดก็คือพื้นที่สไลด์ แปด ปุ่มมุมมอง อ่า เก้านะคะ ก็คือมุมมองย่อขยายค่ะ ปรับย่อขยายได้ตามการมองเห็นของเราได้เลยค่ะ ปุ่มย่อขยาย ต่อไปเป็นการจัดเก็บไฟล์นะคะ หนึ่ง การสร้างโฟลเดอร์และการจัดหมวดหมู่นะคะของไฟล์ สอง การคัดลอกนะคะและการย้าย สาม การลบและการเปลี่ยนชื่อ สี่ การจัดเรียงและการแยกประเภทของไฟล์ค่ะ การสร้างโฟลเดอร์นะคะ และการจัดหมวดหมู่ของไฟล์นะคะ การใช้ เรียกใช้ไฟล์นะคะ หนึ่ง นะคะ คลิกขวาแล้วเลือกคำว่า new นะคะ สอง คลิกเลือกโฟลเดอร์ค่ะ สาม ตั้งชื่อโฟลเดอร์ตามที่ต้องการ ต่อไปการคัดลอกไฟล์นะคะ และโฟลเดอร์ หนึ่ง นะคะ ไปยังที่ อยู่ของไฟล์นะคะ เช่น D doc นะคะ C copy ค่ะ สอง ค่ะ คลิกขวาที่ไฟล์นะคะ และหรือโฟลเดอร์นะคะที่ต้องการ สาม เลือกคำสั่ง copy สี่ ไปยังที่อยู่ของไฟล์นะคะ ปลายทาง ห้า คลิกขวาบนพื้นที่ว่าง เลือกคำสั่งนะคะ การย้ายไฟล์นะคะ และโฟลเดอร์นะคะ หนึ่ง คือ ไปยังที่อยู่ของไฟล์นะคะ สองค่ะ คลิกขวาที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะที่ต้องการ สาม คลิกเลือกคำสั่ง Cut ค่ะ สี่ ไปยังที่อยู่ของไฟล์ปลายทางนะคะ ต่อไปเป็น ห้า คลิกขวาบนพื้นที่ว่างนะคะ เลือกคำสั่ง Paste นะคะ ต่อไปเป็นการลบไฟล์และโฟลเดอร์นะคะ ให้ไปยังที่อยู่ของไฟล์นะคะ คลิกขวานะคะโฟลเดอร์นะคะ ไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการค่ะ สามนะคะ เลือกคำสั่ง delete ค่ะ การเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์หรือไฟล์นะคะ หนึ่งนะคะ ไปยังที่อยู่ของไฟล์ สอง คลิกขวานะคะ หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการ สาม เลือกคำสั่ง rename สี่ พิมพ์ชื่อใหม่นะคะ แล้วกด enter ค่ะ ขั้นตอนการเรียกใช้เมนูนะคะ หนึ่ง คลิกที่เลือก view นะคะ สอง นะคะ คลิกเลือก detail ค่ะ การเลือกประเภทของการเรียงลำดับนะคะ name เรียงจัดตามตัวอักษรนะคะ หรือตัวเลขจากน้อยไปมากค่ะ ต่อไปเป็น date modify นะคะ เรียงตามวันเดือนปีที่ระบุค่ะ ไทยนะคะ เรียงตามประเภทของไฟล์ค่ะ ไซส์นะคะ เรียงตามขนาดของไฟล์ค่ะ การค้นหาไฟล์ข้อมูลนะคะ พิมพ์ชื่อหรือไฟล์ที่ต้องการค้นหานะคะ ในช่องค้นหาด้านขวามือเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการนะคะ